โบราณก็ได้ แต่บอกว่าตอนนั้นก็รู้สึกว่า ก็ชัก ลังเลสงสัยกับ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่เขาได้พูดนะคะว่าอาจจะเกิดจากสิ่งมีชีวิตโบราณ ชอนฟอสซิลของกล่าวในฐานะซากล่าวว่า หลังจากการตรวจสอบเป็นเวลา1 ปี นักวิทยาศาสตร์กลับมาและบอกว่า ฟังนะ เราหาคำอธิบายนี้ไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้น
เจ๊อ้วนเปิดเพลงไม่ได้อะตอนหนู ไอ้นี่นะ มัน
เสียงแทรก
ไม่ใช่เสียงแทรกมัน มีลิขสิทธิ์ไง
อืม
ไม่มีใครเข้ามาดูเลย มีละหนึ่งคนใครเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะ สวัสดีคุณไทยแลนด์โอ้โหแขกคนแรกดีใจจังเลยเพื่อนเก่า ไทยแลนด์ตื่นเช้าเลยอ่ะ จะไปไหนเนี่ยหรืออยู่บ้าน คิดถึงคิดถึงคิดถึงเพื่อนๆเก่าทุกคนเลย ขึ้นยากมากเลยอ่ะขึ้นแล้วขึ้นอีก แต่เราอะเห็นไทยแลนด์บ่อยมากเลยนะ โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามา ให้กำลังใจกันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีทั้ง4ท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง6ท่านเลยนะคะ ยังไงเข้ามาคุยกันก่อนเนาะอยู่ด้วยกันสักครู่หนึ่งนะคะ นานๆเราจะได้ มาคุยกันสักครั้งหนึ่งแม่อ้วนยังคิดถึงทุกท่านอยู่เสมอ มาขึ้นรถมาเที่ยวกับเราไทยแลนด์โดดขึ้นมาเลยเราจะไปนครนายก พาไปเล่นน้ำมาเร็วๆสวัสดีค่ะคุณธนงสวัสดีคุณธนงอันดามันคุณธนงป่าสัก คุณธนงคนเข่าสวัสดีค่ะทุกคุณธนงเลย โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามา อยู่เป็นเพื่อนกัน ยายลีสวัสดีค่ะคิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกัน มามามาเร็วๆเดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำตกกระโดดขึ้นรถมา มามาทุกคนเลยยายลีไปเที่ยวน้ำตกด้วยกันค่ะคุณธนงไป เที่ยวด้วยกันเร็ว ไทยแลนด์ก็ทักคุณธนงมานะคะ ยายลีก็สวัสดีทุกๆท่านค่ะยายลีสบายดีไหมอ่ะ แม่อ้วนไม่ได้เข้าไปดูยายลีทำกับข้าวเลยเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนยังเข้าไปดูบ่อยอยู่นะ บ่าวแอ คนร้อยเอ็ด บ่าวแอ สวัสดีค่ะบ่าวแอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่อ้วนชวนคุยนะคะ ทุกท่านเลย ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ดีใจมากเลยวันนี้ เจอเพื่อนๆ อ๋อ ยายลีก็สบาย เป็นบางครั้งค่ะ เอาเหรอคะ เนาะดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะเราอะคนอายุเยอะๆก็อย่างเงี้ยค่ะ แม่อ้วนก็ เนี่ยจะ ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไรเลยนะ นอกจาก กลับบ้านอย่างเงี้ยเนี่ยวันนี้ก็กลับบ้าน มีธุระที่บ้านนะเดือนละ2 ครั้งก็ต้องไป ส่วนมากคลิปแม่อ้วนก็จะอยู่รถอะคลิปช็อตน่ะ เพราะว่าแม่อ้วนเดินไม่ค่อยเก่งตอนเนี้ยเดินไม่ค่อย ไหวแล้วเดินแบบ มันเหนื่อยเนาะ บ่าวแอร์คนร้อยเอ็ดนี่ เอ๊ะใช่บ่าวแอร์เนาะ เป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าเอ่ยเดี๋ยวยังไงแม่อ้วนจะไปเที่ยวบ้านนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามาเป็น กำลังใจให้กันเนาะขอบคุณมากๆเลย โอ้ยสวัสดีทั้ง28ท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาชม ยังไงแวะมาทักทายกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปนะคะ อยู่ด้วยกันสักครู่หนึ่งก่อนเนาะ ไว้เป็น กำลังใจให้กันก่อนนะคะ อะไรนะ เออ บวกให้ทุกช่อง ขอบพระคุณนะคะบ่าวแอร์ขอบคุณมากๆแม่อ้วนจะพาไปเที่ยวน้ำตกอะอาหังใจแล้ว เยลีไปเล่นน้ำด้วยกันเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากค่ะเยลี ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณเยลีมากเลยนะคะ ที่คอยมาให้กำลังใจกันอยู่เรื่อยๆ คุณธนงไทยแลนด์ก็เหมือนกันนะคะ เป็นเพื่อนเก่ากัน ไทยแลนด์ยังสบายดีเนาะ สุขภาพเป็นไงบ้างตอนนี้ ยายลีก็ ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนกัน ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนเนาะ ขอสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีวันนี้ แม่อ้วนอ่ะ ไม่ค่อยได้ลงคลิป แล้วก็ มีแต่ คลิปช็อตลงไปอะค่ะ <laughs> กลัวเขาปิดช่อง เดี๋ยวถ้ามันไม่เคลื่อนไหวก็กลัวเขาจะปิดช่อง แต่เราก็ยังไม่สามารถไปหาคลิปแบบ ส่วนมากคลิปก็จะได้แต่อยู่บนรถนะเป็นหลักนะคะ คุณไทยแลนด์บอกดีบ้างไม่ดีบ้างอ๋อได้ไปหาหมอบ้างป่ะเดี๋ยวนี้ มีนัดกับพยาบาลบ้างป่ะ ยายลีกับเพิ่งตื่นเปิดหน้าจอเจอแม่อ้วนดีใจมากโอ้ยขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากๆเลยแม่อ้วนออกมาตั้งแต่ตี 5แล้วยายลีเพราะว่า เวลากลับบ้านนะแม่อ้วนไม่ชอบกลับสายๆอะค่ะเพราะมัน รถมันจะติดไม่ใช่อะไรนี่ตอนนี้รถยังโล่งอยู่เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูขากลับนะถ้ามีโอกาสจะไลฟ์ให้ดูนะขากลับอะ รถติด พอตอนสายๆรถมันติด แม่อ้วนต้องกลับบ้านเดือนละ2 ครั้งนะคะต้องกลับทุกเดือน วันที่5กับวันที่20แต่บางทีก็ไม่ได้ไลฟ์อะบางทีเราเกรงใจเพื่อนๆไงเพราะ ไม่รู้เพื่อนตื่นกันหรือยังถ้ารู้ว่าเพื่อนตื่นเช้าเราจะไลฟ์ทุกครั้งเลย ตะกี้เห็นแม่อ้วนโผล่หน้ามาแวบๆแล้วหายไปใช่คุณธนงแหม ยังอุตส่าห์เห็นอีกนะ ใช่มันขึ้นมันทำไมขึ้นแนวนอนไม่ได้อะแม่อ้วนงงมากเลยนะไม่เคยไลฟ์นานมากแล้วอะ แต่เห็นพี่แหม่มก็ยังไลฟ์ได้อยู่นี่แนวนอนอะต้องทำยังไงไม่รู้ พาหมอหาหมอทุกเดือนทะเลาะกับคนที่พูดว่า ฉันไม่มีความดันเป็นประจำ <laughs> ไทยแลนด์นะไทยแลนด์นะ แต่เราว่าเห็นไทยแลนด์บ่อยนะเพราะเราแอบส่องส่อง ส่องบ้านนู้นบ้านนี้ แต่เดี๋ยวนี้เราก็ไม่อยากไปส่องตามข่าวแล้วนะตามบ้านเพื่อนก็ ไม่ค่อยได้ไปเพราะว่ากลางคืนก็ พูดจริงๆว่ามัน สุขภาพมันไม่อำนวยนะเดี๋ยวนี้นอนก็ไม่ใช่ว่าจะนอนเร็วนะคะนอนก็นอนช้าอยู่ ไทยแลนด์บอกว่าเห็น ครึ่งหน้า เป็นลม เป็นลมป้าทนง <laughs> เป็นลมเลยเหรอถึงขนาดเป็นลมเลยเหรอโอ๊ยเป็นไรล่ะทำไมเป็นลมเออเราร้องเพลงใหม่แล้วว่าจะส่งไปให้เพื่อนฟัง ว่าจะส่งไปให้คุณธนงลองฟังดูนะ ยังไม่ได้ส่งเลยมันไม่เพราะเดี๋ยวไปร้องใหม่ร้องแล้วมัน ลมจะร้องเพลงยังไม่มีเลยไทยแลนด์เดี๋ยวนี้ร้องไม่เพราะเลย หรือเมื่อก่อนก็ไม่เพราะอยู่แล้วก็ไม่รู้เราก็หลงตัวเองไปหน่อย คุณธนงก็ตื่นเช้าเนาะ ยายลีบอกว่ายายไลฟ์อาทิตย์ละครั้ง ก็แนวตั้ง แนวนอนทำไม่ได้เลย เออ มันเป็นเพราะอะไรอะคะ มันเป็นเพราะอะไรอะยายลีมันถึงไลฟ์แนวนอนไม่ได้อะแม่อ้วนงงอะแต่เห็นบางคนเขาก็ยังขึ้นแนวนอนอยู่นะ คุณธนงบอกว่าไม่เป็นลมหรอกค่ะ <laughs> แล้วก็หัวเราะฟันขาวมาเลยนะคะ ไทยแลนด์เธอน่าใจร้ายมากเลยนะ เธอเป็นคนใจร้ายมากๆเลยนะ ยังไม่เจอกันนานเท่าไหร่ เธอก็ยังใจร้ายเหมือนเดิมมาว่าเรา นั่นเห็นไหมแก๊งมอไซค์เขาไปเที่ยวน้ำตกกัน ผมตื่นตี 3กว่าๆรีบตื่นมาทำอะไรอะตี 3อะ น่ะเห็นไหมมีแก๊งมอไซค์ไปเที่ยวอะ เห็นแล้วคิดถึงตอนหนุ่มๆไหมคุณธนง ฟังเหมือนข้าวคอยเคียว ที่แม่อ้วนร้องนะอ๋อ น่ารักจังเลย ไปเข้าไปฟังที่ไหนอ่ะ เหมือนข้าวคอยเคียว อืม เราไปลบวีซิงอ่ะ เพราะว่าโทรศัพท์เรามันความจำเต็มนะ ที่เราอัดเทปไว้เยอะๆนะเราลบออกหมดเลยนะ เราเหลือของ ตอนนี้เหลือ Star Maker ไว้นิดหน่อยเอง ไปฟังที่ไหนเหมือนข้าวคอยเคียว ได้ยินไหม พี่นะนะ โอ้ยดีใจจังเลยอ่ะ เจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนเก่าทั้งนั้นเลย บ่าวแอร์ไปละมั้งบ่าวแอร์ บ่าวแอร์ บ่าวแอร์นี่เพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะ คลิปเก่าๆไง อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยไทยแลนด์ เราอ่ะยังคิดว่าเราจะไปพากย์ตะกร้อให้พี่เขาอยู่เลยนะ เพราะว่าพี่เขาก็ชวนอยู่ รีมิกซ์ <laughs> น่ารักที่สุดยังเข้าไปดูให้เพื่อนอีกนะ คุณธนงบอกว่าแม่อ้วน ผอม ผมลงคลิปไป 5-6 คลิปลองทำตามภาษา อ้าวเหรอ ไอ้ลงใน YouTube ใช่ไหมคุณธนง ยังคิดถึงเสียงเพลงหวานๆของแม่อ้วนอยู่เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะเยลี ขอบคุณมากๆเลยอ่ะ แม่อ้วนก็ยังคิดถึงเยลีอยู่นะคะ เวลาเห็นเยลีมาคอมเมนต์ในคลิปช็อตเนี่ยแม่อ้วนก็ยังแบบ เออ รู้สึกดีอะ รู้สึกยังมีเพื่อนยังมี คนเก่าๆยังได้เจอกันในช็อตในอะไรเงี้ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เยลีได้เหรียญกับเขาบ้างหรือยัง ได้เบิกเงิน YouTube มาใช้บ้างยังคะ ใช่ครับ YouTube ช่องธนงอะไรคะ คุณธนง ช่องไหนเอ่ย เดี๋ยวแม่อ้วนจะลองเข้าไปดูนะ คิดถึงวันเก่านะแม่อ้วน ใช่ใช่ คุณไทยแลนด์บอกว่าอะไรนะ คนเก่าๆมา เออใช่ คนเอาแค่คนเก่าๆพอนะ ไม่ต้องเอาคนแก่ๆนะ คนแก่ๆเรามีอยู่แล้ว เยลีบอกว่าอะไรนะ ได้2รอบแล้วก็โอ้ยเก่งจังเลย เก่งที่สุดเลยอะเยลีดีมากเลยค่ะแม่อ้วนยังไม่เคยได้เขาเลย สิ้นปีนี้จะได้ไหมไม่รู้ลงแต่คลิปช็อตขึ้นมาทีละนิดนึง แต่ไม่ได้แบบว่าซีเรียสมากหรอกนะ เพราะว่าเราก็รู้อะเนาะเราทำมันไม่เต็มที่มันก็เป็นแบบนั้น ช่องนี้แหละครับ เดี๋ยวแม่อ้วนจะเข้าไปดูนะแม่อ้วนไม่รู้ว่าลงไว้ เอ๊ะทำไมมันไม่เด้งมาเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่เนาะทำไมเวลาลงแล้วมันไม่เด้งมาเนาะได้2รอบแล้วค่ะ ดีใจด้วยนะคะ เยลีดีใจด้วยมากๆเลย คุณธนงก็เวลาบอกคนแก่ อย่าหันหน้ามาทางผมเลยค่ะ หันไปทางไหนหันไปหาไทยแลนด์ก็ไม่ได้ไทยแลนด์ไม่ให้หันไทยแลนด์แก่ยังไทยแลนด์ก็ให้สติกเกอร์ อันนี้มันหมายความว่าไงเนี่ยแม่อ้วนจำไม่ได้แล้วนะสติกเกอร์เนี่ย ลืมหมดแล้วอ่ะตลกอะตลกอะขอบพระคุณมากเลยนะคะ ทั้ง11ท่านเลยนะคะ เพื่อนๆที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณมากๆเยลีบอกว่าบ่าวแอเพิ่งทำช่องค่ะแม่อ้วนอ๋อเดี๋ยวแม่อ้วนจะเข้าไปดูซะหน่อยไทยแลนด์บอกแค่53โอ้ยเป็นน้องเราหลายปีอยู่ เป็นน้องเราหลายปีอยู่นะ เห็นเขาเรียกอาจารย์อาจารย์เราก็นึกว่าเออแบบว่าจะอะไรนะคงแก่เรียนนะเราไม่รู้นี่ อาจารย์ไทยแลนด์สมัยก่อนนี่ตอนที่เราไลฟ์ใหม่ๆเราจำได้มีคนเรียกอย่างนี้แม่นบอยาย65อุ้ยยาย65ยายยังแข็งแรงกว่าแม่อ้วนอีกนะเป็นพี่แม่อ้วนนะแต่ว่ายังแข็งแรงกว่าแม่อ้วนอีกนะยังไปเที่ยวนู่นนี่นั่นได้อยู่เลยอะเห็นหลานพาไปเที่ยวแต่ก่อนเนี่ยไทยแลนด์บอกคนนี้เขาดังกระชอน คนไหนคนไหนดังกระชอนไทยแลนด์เบาแอเหรอ ดังกระฉ่อนนี่มันดีไหมอะ ฮะ ดังในทางไหนอะ รถมันโดดหน่อยนะ พอดีเราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา คนเมื่อคู่ อ๋อ ที่ว่าเพิ่งเปิดเนี่ยนะ ดังในด้านไหนอะ บอกหน่อยดิ โอ้โห ใจร้ายอะ ไม่บอก บอกหน่อย บอกหน่อย บอกเพื่อนหน่อยจะได้รู้ ช่วงนี้ไม่ค่อยไหว วิงเวียนหน้ามืดบ่อย อ๋อ เหรอคะ ยีรีมีโรคประจำตัวไหมอะ ขอโทษนะ สวก็อย่างนี้แหละค่ะ เยลีดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ระวังนะเยลีอย่าให้ล้มเป็นอันขาดเลยนะ ถ้าล้มแล้วนะเหมือนแม่อ้วนนะ รู้สึกซีกหนึ่งมันจะทำงานไม่ปกติเลยนะ จริงๆนะอันเนี้ยพูดเรื่องจริงเลยอะ สาเหตุที่แม่อ้วนไม่ขึ้นไลฟ์ก็เพราะว่า แม่อ้วนน่ะล้มตอนนู้นน่ะที่เล่าให้ฟังนานแล้วอะล้มแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ แต่พอมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่า ซีกซ้ายเรามันจะทำงานไม่เหมือนปกติ มันไม่เท่าปกติอะ ทั้งๆที่เราก็ เดินอย่างเงี้ย ก้าวขาก้าวอะไรเนี่ยมันจะก้าวไม่ค่อยพ้นนะ คุณไทยแลนด์บอกว่าใช้ไฟฉายส่องหน้าครับเจลีแม่อ้วนบอก <laughs> ไปแซวเขา เออหือเรานี่ร้ายจริงนะ อ๋อคุณธนงบอกว่าเรื่องโรคประจำตัวยกให้ผมครับผมเหมา คุณธนงก็ยังไม่หายเหรอคะที่ว่าเคยเป็นอะไรตอนนู้นน่ะ โอ้ยเมื่อยแขนแล้วอะ ขอบคุณทั้ง 21 ท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน ยังไงเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้แม่อ้วนนิดนึงเนาะขอบพระคุณมากๆเลย ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆคิดถึงนะคะ ยังคิดถึงอยู่เพื่อนๆเก่าๆทุกท่านเลย เยลีก็หัวเราะมาแล้วดูเขาให้เราเอาไฟฉายมาส่องหน้าตัวเองนะไทยแลนด์นะใจร้าย ก่อนจะล้มนั่งลงก่อนครับยายลีแม่อ้วนแนะนำนั่งก็ไม่ทันเลย ดีนะว่า แม่อ้วนอ่ะล้มน่ะมัน คือนั่งอยู่บนเตียงนะเราก็เข้าใจว่า ข้างซ้ายเราไม่ค่อยปกติมันชอบเป็นแบบพวกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะตะคริวพวกเหน็บชาอะไรอย่างเงี้ย อีข้างขวาเนี่ยเราไม่ได้ระวังเลยอะไทยแลนด์เพราะตอนลงเตียงอะเราก็ยันลงไปเต็มที่นะ แล้วแบบเคยเป็นแบบเขาเรียกอะไรเหน็บชาไหมที่ว่ามัน ขามันเป็นเหน็บชาแล้วมันจะไม่มีความรู้สึกเลยอะมันบังคับขาไม่ได้ละ พอก้าวลงปุ๊บมันก็ปื๊บลงเลยดีนะ ว่า หน้าไม่ได้ไปกระแทกประตู คือไหล่ข้างนึงก็กระแทกประตูเข่าก็กระแทกพื้น แล้วก็เจ็บเข่าด้านขวานะแต่ว่าเวลาผ่านมาเนี่ย ด้านซ้ายมันไม่ปกติโอ้ยน้ำเต็มคลองเลยเห็นไหมนี่
อ่า
นี่เขาทำคลองไว้เขาจะไอ้นี่แน่ๆเลยจะแข่งเรือนี่แข่งวันนี้ป่ะเนี่ย
แข่งเรือ เออ
จอจริงดิ
ได้
อุ้ยวันนี้ก็มีแข่งเรือดูดิเนี่ย เห็นไหมน้ำในคลองเต็มคลองเลยเนี่ย นี่เขาเรียกคลอง29 เนี่ย
คือคนมาขายของ
โอ้โห เราไม่รู้เลยว่าเรามาเจอเทศกาลแข่งเรือนะเนี่ย โอ้มีเครื่องเสียงด้วยมาไทยแลนด์มาเที่ยวแข่งเรือกันก่อนเฮ้ยเราจะแวะภาคแข่งเรือกันก่อนไหมก่อนกลับกรุงเทพ <laughs> คงไม่หายหรอกครับเอ้าจริงๆเหรอทำไมอย่างนั้นล่ะคุณอนง ไทยแลนด์มาเที่ยวแข่งเรือเร็วๆเจดีก็ให้สติกเกอร์มานะคะ สติกเกอร์อะไรน่ะ เดี๋ยวก่อนนะเขาว่าอะไรเนี่ย ดีนะแม่อ้วนล้มก่อน ตึกถล่มไม่งั้นเขาต้องว่าแม่อ้วนเป็นสาเหตุแน่ๆเลย โอ้ยคิดได้เนาะโอ้ไทยแลนด์นี่ใจร้ายจริงๆเลยว่ะ คนอะไรวะใจร้ายจริงๆเลย เอลีบอกว่าช่วงอะไรนะ ช่วงแต่งบ้าน ช่วงแต่บ้านแม่อ้วนหายไปยาย เที่ยวถามคนไปทั่วเพราะเป็นห่วงโอ้ยขอบคุณมากๆเลย ขอบพระคุณมากเลยค่ะเยลีว่าช่วงนั้นน่ะแม่อ้วนก็ ไม่สะดวกเนาะพูดยังเหนื่อยอะตอนนั้นอะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ เออก็ยังว่าพอล้มอะพอล้มนะ ตอนลงอะลงด้านขวานะแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาเนี่ยเรารู้ว่าด้านซ้ายเราไม่ปกติ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าอะไรนะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันก็ คือไม่ปกติอะค่ะ เดี๋ยวนะ คุณธนงบอกว่าเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งเมื่อก่อนแข็งแรงมาก ตอนนี้ นั่งรถเข็นพูดได้ทีละคำ โอ้โห มันก็นับว่าเป็นความโชคดีของแม่อ้วนนะ ถ้าถึงขนาดนั้นน่ะ ก็แย่เลย แต่ตอนแรกๆก็ แต่ตอนนี้ก็ทำอะไร ก็เดินมากก็เหนื่อยนะ แล้วก็ถ้าเดินมากนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยง่ายกว่าเดิม หิ้วของหนักๆอะไรเงี้ยก็หิ้วไม่สะดวกอะนะแขนนะมันก็จะมีปัญหา ข้างหนึ่งอะ ไม่ข้างหนึ่งหรอกมันก็ทั้งสองข้างแหละ เพราะข้างขวาเนี่ยมันกระแทกแต่ข้างซ้ายเนี่ยมันไม่ปกติ แต่ตอนเป็นใหม่ๆแรกๆนะเรารู้สึกว่า ปากเปิกเรามันก็บังคับยากอยู่นะตอนพูดตอนอะไรมันก็เหมือนคนพูดไม่ค่อยชัด แล้วก็ มันก็มีอาการหลายอย่างที่ เรารู้ตัวเราอะว่าเราไม่ปกติอะค่ะไม่ปกติเหมือนเดิมอย่างเงี้ย เนี่ยดูสิน้ำในคลอง อันนี้มันไม่ใช่คลองรังสิตนะคะอันนี้คลองที่มันจะ ไป องครักษ์เหรอเขาเรียกคลองอะไรมันมาจาก คลองอันเนี้ยมันรับน้ำมาจากเขื่อนขุนด่านนะ เมื่อกี้ที่เขาแข่งเรือนะเขาเรียก คลอง29ตรงวัดจันจ๋อง มาแวะดูแข่งเรือก่อนดีไหมเนี่ย อ่านไม่ได้อะไทยแลนด์บอกยายลี เขาถามอายุจะมาเล่นเลข ตาหาก <laughs> ถึงไหนแล้วครับอ๋อถึงอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ใกล้ถึงบางอ้อแล้วเนาะ
ถึงแยกบาง
ใกล้ถึง แยก บางอ้อแล้วค่ะคุณธนง คุณธนงมีเพื่อนที่ต้องไปหาเขาประจำก็ไปได้นะคะแม่อ้วนขอบคุณมากๆเลยที่แวะมาให้กำลังใจเดี๋ยวแม่อ้วนจะเข้าไปดูคลิปนะคะแต่ยังไงจะไปคอมเมนต์ไว้ไทยแลนด์ล่ะทำกับเขามั่งหรือเปล่าคลิปอะ อะไรนะยิ้มเขินๆค่ะ อีหยังเนาะยิ้มเขินๆเนี่ย มันอ่านไม่ทันเนาะ มัวแต่ไปดูไอ้ในน้ำที่ในคลองอะ ไทยแลนด์กับยายลีเขาจะเอาเลขไปถาโอ้โหใจร้ายยายลีก็บอกว่าแม่อ้วนรู้จัก ยายบัวเงิน ไหมคะแกไปสวรรค์แล้วนะ อ้าวเหรอยายบัวเงิน ยายบัวเงินเดี๋ยวก่อนนะ เป็นอะไรอะคะยายลี ยายบัวเงินเหมือนจะคุ้นๆชื่ออยู่นะ คุณไทยแลนด์หัวเราะ คุณธนงก็ แข่งเรือที่ไหนครับวัดตาจ่องค่ะเขาเรียกวัดตาจ่องอะคลอง29อะค่ะ จะถึงบ้านแล้วแม่นแล้วนี่ถึงแยกบางอ้อเข้ามาแล้วอีกแป๊บนึงก็จะถึงบ้านแล้ว แข่งในน้ำสิธนงเรือบกมั้งไทยแลนด์ โอ้ย ยังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง เอเลี้ยวหัวเราะมานะคะ คุณธนงก็ว่าอะไรนะ นึกว่าแข่งบนภูเขา แต่ละคน ยายลีก็อยู่ ไหน ที่อยู่ไต้หวันนะคะแกหลับ ไปโอ้ อังั้นแม่อ้วนคงไม่รู้จักหรอกค่ะยายบัวเงิน เอ๊ะแม่อ้วนน่ะเคยได้ยินชื่อ บัวอะไรนะที่เขาเลี้ยงแมวหรืออะไรนะไม่แน่ใจอะค่ะ ที่เขาเลี้ยงแมวเยอะๆไหมอะ ใช่หรือเปล่าหรือว่าเราจำผิด เคยแต่ไปบ้านย่าอบอยู่ครั้งหนึ่งนานแล้วไปแซวคุณ ใช่ๆคนเดียวกันเลยค่ะอ้าวเหรอคะ เออแสดงว่าแม่อ้วนเนี่ยยังไม่แก่นะความจำยังดีอยู่ <laughs> ใช่ไหมไทยแลนด์ <laughs> อ้อยเลี้ยงแมว ไม่รู้จักอ้อยเลี้ยงแมวนะรู้จักเนี่ยแหละยายบัวเงินนี่แหละ เขาชื่อใช้ชื่อบัวเงินนะตอนเขามาไลฟ์อะเนาะ แต่เขาชอบบ่นว่าไม่มีใครไปหาเขาหรืออะไรเนี่ยตอนนั้น เราเข้าไปบางทีเราก็ไม่ได้ลงนะเราได้แต่เราก็ดูให้นะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวแม่อ้วนถึงบ้านนาแม่อ้วนก็จะลงแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณคุณธนงขอบคุณเยลี ขอบคุณไทยแลนด์นะคะขอบคุณมากๆขอบพระคุณจริงๆนะคะจากใจเลยค่ะที่ ติดตามกันตลอดมาเยลีนี่เป็นแฟนที่เหนียวแน่นมาก <laughs> คิดถึงแม่ถิ่นน่ะผมก็ไม่ค่อยได้ไปไหนสักเท่าไหร่ครับ เครียดเรื่องชายแดน <laughs> ไม่มีใครมาหาผมไปช่วยหรอกโอ้ย ยังคิดจะไปได้อยู่เหรอ ตัวเองเอารอดได้หรือเปล่าเหอะ เดี๋ยวไปวิ่งให้เขา หอบเหรอไหม แล้วก็บอกว่าเป็นอะไรนะ กระดูกทับเส้นยังจะไปลบอีกเหรอ อะไรจะใจดีขนาดนั้น ไทยแลนด์ไปไหวไหม ขอบคุณมากๆเลยนะคะนะถึงสี่แยกบ้านนาแล้วยังไงแม่อ้วน ขออนุญาตลงก่อนเนาะ เดี๋ยววันหน้านะคะ หรือว่าไม่แน่นะขากลับอาจจะมี แบบเปิดไลฟ์นิดๆหน่อยๆคุยกับเพื่อนนะคะ ดีมากเลยอะคิดถึงเพื่อน เห็นแต่อยู่ในสวนนั่นแหละ ใครอะ ใครอยู่ในสวน แม่ถินเหรอ เหรอ ผมเป็นทหารเก่า อ๋อ คุณธนงบอกว่า เยลีบอกว่าแม่ถินช่วงนี้ยังลงคลิป อ๋อ ค่ะ ค่ะ คิดถึงกันทุกคนเลยนะคะ คิดถึงคุณกาแฟก็มีได้เจอกันบ้าง เห็น อ๋อ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณไทยแลนด์นะ ขอบคุณคุณธนงค่ะ ขอบคุณเยลีนะคะ ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณท่านทุกท่านที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆ เอาไว้เจอกันใหม่เนาะ แม่อ้วนก็ จะขออนุญาตลงก่อนนะคะ ถึงสี่แยกแล้ว เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปซื้อของตลาดไปฝากลูกฝากพี่ฝากน้อง สักหน่อย ขอบพระคุณมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกัน อ้าวแล้วออกตรงไหนอะ ฮะ ปิดไลฟ์ปิดไม่ลงอะ ปิดยังไงอะ หือ เอ้า ไปปักหมุดปักแมทอะไรในหนูเนี่ย